ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ มารับหลานที่โรงเรียนหลานวายุครับ
สวัสดีครับลุงด้วย กระเป๋า
สวัสดีครับก่อนกระเป๋าเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับไหน ขวดน้ำแก้วน้ำมา ขวดน้ำมา ขวดน้ำลืมลืมขวดน้ำ ทำไมปะแป้งอย่างนั้นล่ะ <laughs> ไปไปไปเอารองเท้า โอ้ยดูปะแป้งดิ <laughs> เอาลงไป เร็วเร็ว ค่อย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 ๆลงครับ
นู่นรถลุง
ครับ ค่อยๆลงครับ
แม่ลุง
ไหนรองเท้าล่ะ
นู่น
ไหนรองเท้าล่ะ ครับใส่เลย ใส่เลย
แม่ปิดประตู
ครับ ปิดประตูด้วย อืม ขึ้นรถรอรับปะ รถเลย ครับ ดูปะแป้งน่ารักจังเลย โรงเรียนวัดน้อย ครับ กลับบ้านครับ ไหนสวัสดี เอฟ ซี ดิสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน หลานวายุเลิกเรียนแล้วครับ สวัสดีครูดินู่นนู่นครู นู่นครู ครูข้างหลังนะ
แป้งนี่ ใครปะแป้งเนี่ยใครปะให้เนี่ย ค่ะลูก
สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับใครปะแป้งให้ลูกเนี่ยโอ้ยหลับตา
เลิกเรียนแล้วครับ
หลับตา หมดเลย
ครับสวัสดีป้าเลย
<laughs> สวัสดีมาก
สวัสดีครับ หนูเลิกเรียนแล้วครับ เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วครับ
ไปรับที่ข้าง ไปรออยู่บ้าน รออยู่บ้านเดี๋ยวป้าจะเก็บของแล้ว
ไป กลับบ้านไป สวัสดียายด้วยไป
ไป
สวัสดีแม่ด้วยไป ขึ้นรถเร็ว
ป้าเก็บของแล้วไปรับที่ข้างกัน
เร็วเร็ว เออโอเคขึ้นรถเลย เก็บของแล้วป้าเก็บของแล้ว เอาเก่าไปไว้ก่อน เออรถคันนู้น ถึงบ้านแล้วครับ จืด ไปสวัสดีแม่ไป
ไม่สบาย
เออ แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เฮ้ย มันกำลังชาร์จอยู่ อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี ดิ เร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ